ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับ จากร้านเคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับเคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ คลิปนี้ก็เป็นคลิปประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ายี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะวันนี้ตรงกับวัน เข้าพรรษานะครับ อ่าซึ่งวันนี้ร้านปิดนะครับผมหยุดหนึ่งวันให้ ทีมงานไปทำบุญนะครับผม นะพักผ่อน นะก็ เช้าๆก็ ถือโอกาสมาอัปเดตรถแล้วกันนะในช่วงวันหยุดนี้นะครับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะเผื่อท่านใด กำลังมองหารถไถมือสอง อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองอยู่นะครับผมก็ จะได้ ประกอบการตัดสินใจนะครับที่นี่เราจำหน่ายแทรกเตอร์มือสองนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง ขายทั้งเงินสดเงินผ่อน นะครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขนะครับผม อ่า ร้านตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับติดถนนใหญ่เส้นสองสี่ไปมาสะดวกตรงข้ามไปรษณีย์ครับเยื้องๆกับเทศบาลที่ว่าการอำเภอหนองกี่ นี้จะเป็นบริเวณโซนหลังอ่าข้างร้านโทษที ข้างๆร้านนะครับอ่าตอนนี้จะเป็นตัวร้านนี่จะเป็นด้านข้างเอาเป็นลานจอดโล่งๆตรงนี้เลยนะครับซึ่งอ่าคลิปนี้ก็จะพาอัปเดตรถที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งก็ ก็น่าจะเยอะพอสมควรนะไม่ต่ำกว่าห้าสิบคันเท่าที่มองดู นะครับห้าสิบหกสิบคันได้ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นที่แถวหน้าเลยแล้วกันนะครับที่นี่เรา รถจะเป็นรถแบบ สวยเดิมก็มีตามสภาพก็มีแล้วก็ปรับสภาพสวยก็มีนะอุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะเป็นมือหนึ่งแบบนี้ก็มีมือสองก็เยอะนะครับผม อ่า เดี๋ยวเริ่มต้นจากคัน นี้แล้วกันห้าศูนย์หนึ่งแปดตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นรถเช็คสภาพใหม่นะครับผม เช็คสภาพใหม่ยางใหม่สี่เส้นเลยสภาพนี้นะครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดตัวนี้ ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคันนี้นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะฮะได้อุปกรณ์ใบดันผันหลังเล่มทะเบียน ยางใหม่สี่เส้นสวยๆตามนี้เลย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใบดันผันหลังเล่มทะเบียน อ่า ถัดมาก็จะเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อีกคันห้าศูนย์หนึ่งแปดคันนี้จะเป็นใบมีดคันโค้งนะครับหรือว่าคันบนก็ได้เช็คสภาพสวยเหมือนกันยางใหม่สี่เส้นเหมือนกันเลย นะครับราคาตัวนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับอ่าก็จะถูกกว่าคันนั้นนิดนึงเพราะตัวนี้เป็นคานบนนะความนิยมอาจจะไม่เท่าคันนู้นก็ราคาก็ปรับลดไปหมื่นหนึ่ง นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ถัดมาจะเป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ปีหกห้านะครับ เอส พี ปี หกห้า รถเดิมๆนะครับอ่าอาจจะมอมนิดนึงช่วง ก่อนหน้านี่ฝนตกทุกวันนะครับ วิ่งเข้าวิ่งออก นะครับ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมรถชั่วโมงน้อยครับหลักร้อยชั่วโมง ตัวนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ สภาพเดิมๆ เอส พี ปี หกห้า ถัดมาก็จะเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อีกคันหนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ อ่าเช็คสภาพสวยยางเดิมสี่เส้นนะครับอ่าอ๋อมียางใหม่ข้างหนึ่ง มียางคู่หน้าอ่ายางหน้าใหม่เส้นหนึ่งนะครับนอกนั้นยางเดิมสี่เส้นเอ้ยสามเส้นนะครับอ่าตัวนี้ไป สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับสภาพนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ไปดันผ่านหลัง สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ อ่ารถเดิมๆนะครับแต่ว่าได้ อ่ายางใหม่ สี่เส้นเลยนะครับยางใหม่สี่เส้นอ่าเก็บสีใบดันให้นิดนึงนอกนั้นสีเดิม เล่มปีหกสอง นะครับ เล่มปีหกสองสภาพนี้ไปสามเก้าเก้าครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์หน้าหลังยางใหม่สี่เส้น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะฮะ ดี ไอ ตัวนี้ยางหลังใหม่ครับยางหน้า อ่าสภาพ ยัง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าสภาพยังสวยยังใหม่อยู่เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ใบดันผันหลัง สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ตัวนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเอาไป สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังเหมือนกันนะครับ อ่าเอาแถวไหนก่อนเลย เอาไปตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกัน ตัวนี้ก็จะเป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อีกคันครับตัวนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ปี ประมาณหก หกสี่อ่ะปีหกสี่เล่มปีหกสี่รถ อ่าเดิมๆเพิ่มเติมเก็บสีใบดันกับสีล้อให้นะครับนอกนั้นเดิมๆนะครับ อ่า เอส พี ปีหกสี่ เอาไป สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ อีเซกิห้าห้าสี่ ปีหกหนึ่งนะครับ อีเซกิห้าห้าสี่ปีหกหนึ่งตัวนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ถัดมาเป็น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ปีห้าแปด ตัวนี้รถเดิมๆนะ เพิ่มเติมได้ยางหน้าใหม่ครับยางคู่หน้าใหม่เครื่องเดิมไม่เคยแกะสีเดิม นะครับเล่มปีห้าแปด นะ ตัวนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลัง ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ติดตักนะครับตัวนี้อ่าตัก L อ่าตัว เอฟ แอล ห้าแปดแปด เป็นตัวรุ่นใหม่เลยนะครับชั่วโมงแค่สองร้อยมั้งคันนี้นะครับใหม่มากรถยังใหม่ครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสภาพนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ อีกคัน สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ตัวนี้ก็เช็คสภาพสวยนะครับอ่าสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับสภาพนี้หน้าหลัง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน อันนี้ก็ราคาเดียวกันไปเลยครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเป็น สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับเช็คสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับรอ เอฟ ซี มาเลือกไปไว้ใช้งานอ่าวนมาด้านหน้านิดนึง สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หน้าหลังนะครับอ่าสี่ห้าศูนย์แปดนี่ราคาเดียวกันหมดเลยครับนี่สองคันมีเยอะครับ สี่ห้า ดี ไอ อ่าคันละ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลือกได้เลยนะครับสองหกเก้าตัวนี้ก็จะเป็น สี่เก้าศูนย์สอง ตัวนี้ปีหกสี่อ่าสี่เก้าเก้านะครับน่าจะลดเหลือสี่แปดเก้าลดไปหมื่นหนึ่งนะครับสี่แปดเก้า สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที คานโค้งอ่าตัวนี้อยู่สามเจ็ดเก้านะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท บี สองหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็ New ที ที สี่ห้า อันนี้เล่มปีห้าเก้ารถเดิมๆได้ยางใหม่เก็บงานสวย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน สี่ห้า ดี ที ตัวนี้เป็น ดี ที นะครับยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเช็คสภาพเรียบร้อยอ่าสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที รถเดิมๆปีหกสามครับเครื่องคัดท้ายเดิมหมดเลยสีเดิมไม่เคยแกะปีหกสามเอาไปสามเก้าเก้าครับสภาพนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามหกศูนย์แปด ดี ที ตัวนี้เก็บงานใหม่ใบมีดคานโค้งอุปกรณ์หน้าหลังอ่าสภาพนี้เอาไป สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน หน้าหลังนะครับ สองสามเก้า สามสี่ศูนย์แปด แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้เช็คสภาพเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โซลิด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าตัวรถโครงกันใบอ้อยเดี๋ยวพามาชมต่อแถวหลังครับอ่าก็ใช้เวลาสิบกว่านาทีพอดีนะครับแถวหลังอาจจะไปไวนิดนึงมาก็จะเป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ตรงนี้ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ปีห้าสี่นะครับอ่าทำเป็นสีล้อดำเวทแดงให้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังส่งฟรีอ่า สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที อีกคันนะครับตัวนี้ก็เอาไป สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่ากันเพราะว่า สี่ห้า ดี ดี ที กับ ดี ไอ จะเรทต่างกัน สามหมื่น สองสามเก้า ครับได้หน้าได้หลังอ่าจอห์นเดียร์ หกศูนย์เก้าห้า บี ตู้แอร์นะครับตัวนี้ก็ยังลดราคาอยู่ครับเหลือ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทครับจาก เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลดไป ห้าหมื่น เจ็ดแสนเก้าพัน บาท เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับยางใหม่สี่เส้นเล่มปีหกเจ็ดนะครับลากจดนะครับอ่าอ่าตัวนี้นะครับแต่ว่ารถยังเดิมครับหมายถึงว่าเครื่องคัดท้ายเดิมเก็บสีสันให้สวยเฉยนะครับ มาแถวนี้ก่อน ยันมาแมนยูสองเก้าเก้ายังอยู่นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เล่มปีหกศูนย์ ห้าสิบเอ็ดแรงนะครับแมนยู สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง อ่า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลัง รถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี หกแปด แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ยันมาอ่า สี่สิบห้า สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน อ่า อีสกีห้าสี่สอง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน สี่เจ็ด ดี ที สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่ใบดันใหม่นาซายางสภาพใหม่สี่เส้น อ่า เดี๋ยวขั้นมาตัวนี้นิดนึง ตัวนี้เป็น เอ็ม หกสอง หกสองสี่ศูนย์ ตัวนี้ก็ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ปีหกห้านะครับ คันนี้ปีหกห้า เอ็ม เจ็ดศูนย์ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยางใหม่สี่เส้นนะครับ เช็คสภาพเรียบร้อย สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้เช็คสภาพสวยยางใหม่สี่เส้น เล่มปีหกหนึ่ง อ่า สภาพนี้เอาไป สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ยางใหม่ๆสี่เส้นไปเลย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน สี่เจ็ด อันนี้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ อ่า ตัวนี้ ยางไม่ค่อยสวย อ่า ลดไป สองหมื่น จาก สองหก เอาไป สองสี่เก้า ครับไป คันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เทรลเลอร์พ่วง สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย New Holland ที ที สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ตัวนี้ อ่า หน้าหลัง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ตัวนี้ก็เหลือสี่ เออ เหลือ ห้าแสนเก้าพัน บาทครับ ห้าแสนเก้าพัน บาท รถปีหกห้า นะ เก็บแค่สีใบมีดให้ ยันมา สามสิบเก้า ปีห้าแปด สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน สามสิบหก ดี ที อ่า ตัวนี้ยางหลัง ยางหลังนี่ ดอกยางใหม่ ยางหน้า พอดียางหมด เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางหน้าให้ด้วยแล้วกันนะครับ ยางหน้ามาแล้ว สั่งเพิ่งได้มา อ่า ก็จะเป็นยางสภาพใหม่สี่เส้นไปเลย สามหก ตัวนี้ อ่า เอาไป สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน อ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ก็ อ่า เช็คใหม่ ยางใหม่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ยันมา สี่สิบเก้า สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน แล้วก็ปิดท้ายด้วย เอ็ม แปดห้า คันนี้นะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ อ่า ตัวนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน รถเดิมๆ เล่มปีหกหนึ่ง นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ที่ เคเอส Tractor หนองกี่บุรีรัมย์ส่วนก็จะมีรถเทรลเลอร์สิบล้อด้วยนะครับ เทรลเลอร์สิบล้อก็ สองแสนเก้าหมื่น สามแสนห้าหมื่น แล้วก็ ห้าแสนเก้าหมื่น สามคัน สนใจคันไหนค่อยโทรสอบถามรายละเอียดมาที่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคเอส Tractor หนองกี่บุรีรัมย์ นะครับ สนใจรถไถรถแมคโครก็มีครับ รถเทรลเลอร์สิบล้อมีนะอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง ก็แวะมาเยี่ยมชม แล้วก็เลือกเอาไปไว้ใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ประมาณนี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ